นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชมทั่วประเทศ ภายใต้ชื่องาน ชวนตะลอนตลาดต้องชม ตะลุยความสุขช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมีนายกีรติ รัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายวัฒนศักย์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ นายกรนิจ โนนจุ้ย รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และนายชวนชูจันทร์ประธานประชาคมตลาดน้ำคลองลัดมะยม ให้การต้อนรับพร้อมพาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยม เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร หนึ่งในตลาดต้องชมจาก 121 แห่งทั่วประเทศ และเยี่ยมชมโซนสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส พร้อมมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวร่วมถ่ายภาพณจุดแลนด์มาร์ค เช็คอินพร้อมแชร์ผ่าน ช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อรับคูปองชวนช็อป 50 บาททันที จาก DIT GO เมื่อมาเที่ยวตลาดต้องชมทั่วประเทศ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนด้วย และยังเป็นการกระตุ้นการบริโภคเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับชุมชนให้มากที่สุดในช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากนี้ภายในงานยังมีนักแสดงชื่อดังปิงปองธงชัยทองกันทม ร่วมเชิญชวนเดินเที่ยวชมช็อปชิมสินค้าตลาดต้องชม ตลาดน้ำคลองลัดมะยม แวะเยี่ยมชมสินค้าภายในตลาดต้องชม โดยมอบของที่ระลึกและรอยยิ้มแห่งความสุข ด้วยอมยิ้มระหว่างเยี่ยมชม แวะชิมไอศกรีมโบราณ แวะชมสาธิตขนมถั่วแปบ ขนมเบื้องไทย ถั่วทอดและข้าวเกรียบว่าว เพ้นหัวโขนชมหนังตะลุงปากใต้แห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังชมการแสดงรำอวยพรจากเด็กนักเรียนในชุมชน โรงเรียนวัดสโมสร พร้อมอวยพรปีใหม่ให้แก่เด็กและประชาชนที่มาเที่ยวตลาดในวันนี้ด้วย
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ในเทศกาลปีใหม่นะครับ วันนี้เรามาเจอพาณิชย์ลุยพาท่องเที่ยวนะครับ ในประเทศไทยทุกส่วน จริงๆกิจกรรมตลาดต้องชมเนี่ยนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยนะครับรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีของท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับ วันนี้เรามาที่นี่เพื่อเป็นการเปิดนะครับให้ทุกคนรู้ว่ากระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเรามีอยู่ 121 ตลาดต้องชมในทั่วประเทศไทยนะครับ เกือบทุกจังหวัดยกเว้น 2-3 จังหวัดที่ยังกำลัง รวบรวมสิ่งต่างๆภายในชุมชนของตัวเองนะครับ ตลาดต้องชมเนี่ยมีพื้นฐานสำคัญ 1 เราสนับสนุนวัฒนธรรมของชุมชนนะครับให้มาริเริ่ม 2 ดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นรากฐานของสังคมไทยคือเรื่องอาหารนะครับ ทุกคนทราบดีว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับ แล้วก็อาหารที่เรากำลังมาทำขณะนี้เนี่ยเป็นการรื้อฟื้นอาหารไทยๆทั้งหมดนะครับที่มาจากรากฐานวัฒนธรรมไทย แล้วก็ได้รวบรวมเอาความสุขนะครับให้พี่น้องประชาชนได้มาค้นหานะครับมาพบ กับสิ่งดีๆในตลาดมาเป็นครอบครัวได้นะครับ มาทานอาหารร่วมกันในครอบครัวในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ แล้วถ้าอยากจะลงเรือไปชมสำหรับที่นี่นะฮะลงเรือไปเที่ยวชมวัดวาอารามต่างๆ แล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ ริมฝั่งน้ำทั้งหมดเนี่ยได้ ใน 121 จังหวัดนะครับ ที่ 121 ร้านตลาดต้องชมของเราเนี่ยนะครับ ก็เราก็มีลักษณะนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าทำท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันไป แล้วก็สิ่งที่น่าชมน่ารับประทานของอาหารเนี่ยก็อาจจะแตกต่างไปตามภูมิภาคนะครับ ก็ในโอกาสปีใหม่นี้ก็อยากกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ร่วมกันแสวงหาความสุขนะครับ จากตลาดต้องชมภายใต้การดูแลของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่ของสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เรายังมีสิ่งดีๆอย่างนี้อีกหลายอย่าง กระทรวงพาณิชย์เรา ประวานาตัวแล้วว่าจะนำไปสู่ความสุขของพี่น้องทุกคน พยายามที่จะให้พี่น้องมีรายจ่ายที่ลดลง ให้พี่น้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และให้พี่น้องมีโอกาสจะสร้างชีวิตของตัวเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องกราบขอบพระคุณลุงชวนนะครับ แล้วก็คุณตุ๊กนะครับคุณกำนันมานะ ที่ได้ร่วมกันประสานงานกับชุมชนต่างๆ และทำให้สิ่งนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นมาอย่างตลาดนี้เกิดขึ้นมาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ในวาระปีใหม่นี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับว่าเชิญชวนครอบครัวมาช่วยกันนะครับ สร้างความสุขบนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทย แล้วก็จะได้มีความสุขตลอดไปทั้งชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็จะริเริ่มศักราชใหม่ในการช่วยกันทำมาหาชีพหาเลี้ยงชีพนะครับ ให้ได้มีกิจกรรมดีๆ มีความสุขดีๆ ร่วมกันทั้งครอบครัวครับกราบสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์ค่ะพี่อ้วนภูมิธรรมนะคะ ซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ อยากจะขอเพิ่มเติมค่ะตลาดคลองลัดมะยมของเรานะคะ เรามีเส้นทางการเดินทางค่ะ มาได้นะคะทั้งหมดค่ะ ก็คือทางบกสามารถเข้ามาได้นะคะ จากถนนกาญจนานะคะ แล้วก็มาเข้าตรงจุด แยกทางลัดตรงคุณหญิงนะคะ แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งมาจากทางสายหนึ่งนะคะ หรือจากถนนบรมได้ และเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันในฐานะที่เป็นคนฝั่งธนนะคะ เมืองน้ำมากค่ะ อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือทางน้ำนะคะ โดยลงเรือนะคะได้ตั้งแต่ตรงเรือ คลองตลิ่งชันนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชันก็ได้ค่ะ หรือลงที่ท่า อาทิตย์นะคะ ท่าช้างหรือที่เอเชียทีคนะคะ แล้วก็ลงเรือเหมาลำมาค่ะ มาที่นี่ได้นะคะ ก็จะมาเห็นวิถีชีวิตเราชาวคลองค่ะ ซึ่งมีประเพณีที่ดี แล้วก็มีวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ให้มาสัมผัสนะคะ เชิญชวนค่ะ พากันนะคะวันหยุดนะคะใน เทศกาลวันปีใหม่ค่ะ พาครอบครัวลงเรือนะคะ มาชมได้ค่ะ แล้วก็มาขึ้นนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำบางสะพาน แล้วก็มาตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ทุกท่านนะครับ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดชุมชนนะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนงั้นในโอกาสปีใหม่เนี่ยถ้าท่านยังนึกไม่ออกว่าจะไปที่ไหนก็ขอเชิญที่คลองมัธยมนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็นตลาดครอบครัวก็ได้นะครับเพราะที่นี่จะมากันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัว ทั้งชาวต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับน่าจะครึ่งค่อนโลกนะครับที่เคยมาที่นี่ในช่วงเทศกาลสำคัญนะครับ การที่มาเที่ยวชุมชนนี่เป็นการเสริมเศรษฐกิจของชุมชนด้วยนะครับเงินทองไม่ไปไหนนะครับอยู่ในชาวบ้านเพราะที่นี่แต่ละคน ทำงานที่จะได้เงินนะครับไม่มีหัวคิวอะไรทั้งสิ้นคุณต้องทำงานคุณต้องลงมือทำจะได้งั้นขอเชิญพี่น้องทุกท่านว่าในโอกาสปีใหม่ส่งเสริมเศรษฐกิจชาวบ้านส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนทางราชการพร้อมเต็มที่ที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้เราทั้งราคาสินค้าทั้งจัดสินค้ามานะครับงั้นเชิญพี่น้องทุกท่านว่าช่วงปีใหม่นี้ เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันโดยการมาเที่ยวชุมชนด้วยกัน นะครับเพราะเศรษฐกิจชุมชนจะอยู่ได้ต้องเที่ยวกันภายในด้วยนะครับก็ต้องหวังว่าปีใหม่นี้ ตลาดน้ำของรัฐมยมซึ่งเป็นตลาดของคนน้ำคนสวนคนคลองนะครับคงมีโอกาสต้อนรับทุกท่านเรามีเรือที่บริการให้ท่านชมคลองประมาณ50 ลำเป็นเรือชาวบ้านเท่านั้นนะครับ ที่นำมาช่วยกันบริการท่านและบริการเขาด้วยใจนะครับที่นี่จะเด่นก็คือเรื่องอาหารเรื่องอัธยาศัยไมตรีและเรื่องตลาดที่ดูแลสิ่งแวดล้อม นะครับคลองสะอาดเพราะเรามาช่วยกันเก็บมาช่วยกันเที่ยวมาช่วยกันดูแลเราทุกคน มีพลังที่จะส่งเสริมกันนะครับขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนว่า ตลาดนี้ พร้อมสำหรับต้อนรับท่านและยินดีที่จะ บริการท่านด้วยใจให้ท่านมาชมสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้เติบโตและเป็นตัวอย่างของการพัฒนาประเทศไปด้วยกันโดยเริ่มจากชุมชนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ